หยุดมีเรื่องแล้วมื้อนี้ หยุดมีเรื่องแล้ว มีเรื่องนำเสนอข่าวดังที่น่าจะเป็นประโยชน์เป็นสาระ มื้อนี้มาแบบมีสาระเด้ <laughs> ตอนนวดคอน่ะแหมพี่น้อง ข่าวดัง นวดคอ เมียนวดคอให้ผัว ผัวเมื่อยนะ เมียก็เลยไปนวดคอให้ ผัวเป็นอัมพาต <laughs> โอ้ เจ้าได้เบิ่งข่าวอยู่บ่ ข่าวนี่เจ้าได้เบิ่งบ่
จับศีล
เออ
จับศีลตายมันก็ตายเด้ เป็นตายแล้วก็เป็นอัมพาต
เออ เป็นอัมพาต ก็เลยต้องไปฟื้นฟูไปกายภาพ โอ้ย เป็นคักอยู่เด้ เห็นในข่าวน่ะนะ มันเป็นจั่งซี้พี่น้อง ข้อยไปฟังหมอเพิ่นเว้ามาเด้อ ข้อยมาแบ่งปันเจ้าฟังเด้อ คอคนเฮานี่มันสิมีศูนย์รวมเส้นเลือดพี่น้อง คันเส้นนี่สิมีเส้นเลือดอยู่สองเส้นจั่งซี้ เส้นเลือดใหญ่สองเส้น คันเฮากดพร้อมกันจั่งซี้ สิขาดเส้นเลือด เลือดสิบ่ไปแล่นสมองเด้ มันจะเกิดลิ่มเลือดอุดตันจั่งซี้แหม อันตรายเด้นี่ หายใจบ่ออกตายเด้นี่ คันกดพร้อมกันจั่งซี้ เส้นเลือดมันสิเต้นตุ๊บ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 อยู่ คล้ายๆเส้นชีพจรน่ะนะ เออ นั่นแหละ กดพร้อมกันบ่ได้ กดพร้อมกันขาดอากาศหายใจ เลือดบ่ไปเลี้ยงสมอง ข้างหลังจั่งซี้พี่น้องก็สิมีเส้นเลือดคู่กันจั่งซี้ เส้นเลือดคู่กันขึ้นไปจั่งซี้ คันเฮากดแฮงเส้นเลือดมันฉีกขาดพี่น้อง เส้นเลือดฉีกขาดแล้วบ่พอ เผลอๆ เกิดลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือด ก็เป็นอุดตันไปในสมอง โอ้ พี่น้องเอ๋ย อันตรายคักอีหลี เพราะฉะนั้นแล้ว คันผู้ใดขี้เมื่อยมักนวดมักหยังจั่งซี้ มักเมื่อยเนาะ แล้วก็ต้องไปนวด คันนวดคอนี่ต้องค่อยๆเบาๆมือเด้อ นวดแฮงบ่ได้หมอเพิ่นว่า เพราะว่าถ้าเส้นเลือดเฮาฉีกขาดเกิดลิ่มเลือดจั่งซี้ มันส่งตรงเข้าไปสมอง ก็ไปอุดตันในเส้นเลือดในสมองอุดตัน เส้นเลือดสมองแตกอีก ยากอีก เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ไปอีกเด้นั่นน่ะ คือจั่งเมียนวดให้ผัวน่ะเนาะ เมียเพิ่นก็หวังดีนั่นแหละ เพิ่นก็สิบ่ได้หวังร้าย <laughs> หรือแม่นอยู่บ่ดอก ก็เฮาคิดว่าเพิ่นหวังดีให้ผัวนั่นล่ะ ก็ด้วยความไม่รู้เนาะ ก็เพราะฉะนั้นต้องระวัง จะไปนวดไปหยังจั่งซี้พี่น้อง เจ้าต้องระวังเด้อ มันอันตรายอยู่ หมอว่านวดที่บริเวณคอหยังซี้นะ ต้นคอ หน้าคอ หลังคอจั่งซี้นะ เพราะมันมีเส้นเลือด ถ้าเฮานวดแฮงเส้นเลือดฉีกขาด มันเกิดลิ่มเลือดเข้าสมองเฮา มันไปอุดตัน เฮาก็เป็นอัมพาตคือในข่าวน่ะพี่น้อง น่ากลัวอยู่เด้ กดแฮงๆก็นี่ สลบ ขาดอากาศหายใจก็ตายอีกได้บัด <laughs> แต่อันนี้ข้อยกดบ่ได้ เพราะลาวบ่มีคอแหมพี่น้อง <laughs>
จังควรตัวบ้า
<laughs> ยายต้อมลาวเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษ <laughs> ลาวบ่มีคอ <laughs> เพราะฉะนั้นเจ้าต้องระวังพี่น้อง ข้อยเอาข้อมูลดีๆ มาแบ่งปันด้วยความห่วงใยและปรารถนาดี ผู้ใดมักเมื่อย ขี้เมื่อย ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเนาะ ก็เมื่อย มันก็เป็นเรื่องปกติ ก็เลยเกิดการนวดการหยังขึ้น เฮาไปนวด เฮาก็บอกหมอนวดเลยว่า นวดคออันข้อยค่อยๆ ได้เด้อ ข้อยย้านข้อยเป็นอัมพาต ว่าจั่งซี้ ให้เพิ่นเบาๆ มือ อย่าหนักมือ บางหมอก็หนักมืออีหลี ย้านแต่บ่ถึงเส้น หนักไปหนักมา คนถืกนวดมันเป็นอัมพาตยากอีก พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันปื้น บางคนเป็นหลายก็เอาคืนบ่ได้เนาะ พี่น้องเนาะ ก็ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพเจ้าของนำ แบ่งปันสาระดีๆ มื้อนี้ คันคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวชานแหน่เด้อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ